พามาเบิ่งปลา อยู่ข้างทะเลนี่ก็มีปลาเด้ ข้างนี้ พี่น้อง มาเบิ่งปลา ปลาสิคือปลาบ้านเฮาบ่ มาเบิ่ง สิพามาเบิ่ง แบบย่างเลาะไปเลาะมาจั่งซี้ล่ะ โอ้ เบิ่งรถพี่น้อง บ่ธรรมดา นี่ก็รูปหล่อครับ คนนี้รูปหล่อ หล่อแต่ไม่สดไง เดี๋ยวพาไปเบิ่งปลา เบิ่งปลา วางซั่นล่ะ
คือบ่ เขาเรียกว่าสิ
คือแล้วนี่มานั่งซิดปลาอยู่นี่แหม โอ้ หายไปไสเบิดละปลา มันอยู่ในน้ำอะเนาะ เหลียวบ่เห็นไหม ว่าหั่นคือเห็นหลายอยู่ ปลามันอยู่
อยู่ทางเพิ่น
ว่าหั่นคือ ฮะ ไส ไสว่าอยู่ โอ้ นี่พุ่น พุ่น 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 ตกไง ตกไง งา ซูมมันกันนะ เห็นปลาบ่ โอ้โห ขึ้นมาหลายอยู่เลย แต่ว่าปลาคาบของกับปลาไอ้นี่ไหม คล้ายๆ ปลากาเพิ่นอะ ปลาคาบของอะ ปลาคาบของอะหลาย แต่มันอยู่ลึกๆ อะ แต่เหลียวเห็นอยู่ โอ้ เห็น เห็น เห็นนี่ ไข่ โอ้ย เห็นปลาอยู่นี่ นี่ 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 ซูมเห็นอยู่ ซูมเห็นอยู่ ฮะ โอ้ย เว้ากับเจ้าแล้วนี่ พูดเอา โอ้ย ปลาไหม
ไหน ไหน
พูดเอา พูดเอา พูดเอา
ปาด พุ่น พุ่น พุ่น
พูดเอา เห็นบ่ต่อ โอ้ ลอยไปพุ่นแล้ว โอ้ย นี่ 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 นี่
โอ้ เครื่องเกอ เครื่องเกอ
อ้วน พุ่น เห็นบ่ เห็นบ่ นั่น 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 เด้อ นี่ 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 โอ้ ตัวใหญ่อยู่เด้เนาะ ตัวใหญ่อยู่
โอ้ ปลาซีเสือ ปลาซีเสือ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ปลาทู ตัวนั้น
ไหนแท้
นั่น ตัวนั้นปลาทู
เออ แม่น พุ่น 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 ลอยไปพุ่น พุ่น พุ่น
เนี่ย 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 ขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย ปลาทู
เออ ปลาทู นี่เนี่ย กำลังกินเลยเนาะ นี่เนาะ
เออ ปลา บ่แม่นปลาวันเด้ ปลาทูเด้
เออ มันนั่นล่ะ
นั่นน่ะ นั่นน่ะ เห็นบ่
ปลาทู
ตัวยาวน่ะ
ปลาทูละสองตัวนะ เออ บ่แม่นปลาที่หรอก
บ่
นี่ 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 ว้าย
โอ้ย ปลาฟู
ใส่ปลาทูเลยนี่ โอ้ย นี่ นี่ นี่
โอ้ บักใหญ่เลย พุ่นน่ะ พุ่น ไปพุ่นแล้ว พุ่น หมู่นั่นปลาทูแท้อัน
นี่ นี่ กลุ่มปลาหยังอ๋อ ปลานี่ นี่ กลุ่มปลาหยังนี่
ปลาขาวอีถึง
โอ้ พุ่น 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 ไปพุ่นแล้ว พุ่น ไปพุ่นแล้ว ไปพุ่นแล้ว
เอา ยายแก้ว มันเป็นเข่งบินที่ตก มันคือบินต่ำแท้
ใส่
นั่นดิ
โอ้ เอาไปใส่นั่นแหม
นั่นดิ
โอ้ย พุ่นน่ะ ปลาทูแหม
เข่งบินที่ตก
โอ้ ปลาหยังวะนี่ นี่ นี่ ปลาหยังนี่ นี่ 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 ปลาหยังนี่
โอ้ ผมบ่ได้ตั๋วเด้ ว่าแม่นสิตกอีหลีว่ะ เบิ่งน่ะ
โอ้ย บ่ตกดอก คนเบิ่งเฮาซื่อ พุ่น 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 โอ้
มันคือบินต่ำแท้
นี่แหม นี่แหม โอ้ งามแหม ปลาตัวนี้แหม
พุ่น ให้เพิ่น ไทยเพิ่นเบิ่งดู
นี่แหม โอ้ งาม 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 พุ่น งามหลาย งามหลาย ปลาเนี่ย โอ้ เบิ่งนี่ ปลานี่ งาม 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 พุ่น พุ่น พุ่น
เครื่องบินทหารมันสิตก ตำเขาเด้
พุ่น พุ่น มันกำลังขึ้นมา กำลังขึ้นมา นี่ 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 เอาขึ้นมาอีกแล้ว ตัวนึงแล้ว
ตัวนี้ใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่แล้วนะ นั่นน่ะ ตัวใหญ่แล้ว
อยู่ในน้ำมันจะมีตัวขึ้นมาใหญ่เติบเด้
เออ แม่นอยู่ นี่ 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 โอ้ย เป็นกลุ่มเลยแม่ นี่แม่ ปลาน้อยเป็นกลุ่ม โอ้ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มีฮอดปลาทูแม่ โอ้ย
ใหญ่เพีย อยู่เพีย
โอ้ย มีแนวมาสอนเอาเด้เนาะ
ใหญ่พุ่น
นั่นยังว่า ยังว่า
เนี่ย
ใหญ่ดีว่ะ
คือลือ คือลืออยู่เนี่ย นี่ นี่ เห็นบ่
นี่ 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 มาแล้ว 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 นี่ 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 เห็นแล้วนี่ ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่นี่ มันอยู่ในน้ำอะ เฮาเหลียวเบิ่งทรงน้อยๆ เด้
พุ่นน่ะ
ขึ้นมาเนี่ย ว่ามันท่อฝ่ามือนี่วะนี่ โอ้ ปลาหยังเนาะ ปลากาบ่
บ่ มันเป็นปลาคือปลาขาวนี่
บ่ กาทะเลไหม
เนี่ย มันเป็นคือปลาขาว
เขาบ่เรียกกาทะเลบ่ เขาเรียกหยัง
บ่ เขาเอิ้นปลาน้ำเค็ม
ปลา โอ้ มันก็อยู่น้ำเค็มหั่นล่ะ
มาเดี๋ยวดูเจ้าไทยอันนี้มาครับผมดู
เอ้า บ่มันปลาทูเด้แหม
พุ่นน่ะ
ปลาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลย พี่น้องเบิ่งกันน่ะ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยพุ่นน่ะ
อุดมสมบูรณ์อีหลี
พุ่น เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแม่ปลาไหม
พุ่น
เบิ่ง
อุดมสมบูรณ์บ่
มีแต่ปลาเนาะลอยอยู่
แม่นเหมือนดูบ่
แม่นพุ่น
ปลาซิมก็มา
อ๋อ พุ่นน่ะ ตัวใหญ่ไหมปลา พุ่นน่ะ เบิ่งเอา เบิ่งเอา เบิ่งเอาไปนี่ โอ้ย พุ่น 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 ปลา ปลากลุ่ม โอ้ย มื้ออื่นเอาเบ็ดมาเด้อ มื้ออื่นนี่ไหม
มาโลด มานั่งซินี่
เอาเหยื่อกุ้งไหมเนาะ คืออยู่นี่ คืออยู่ คืออยู่ นี่ พุ่นน่ะ ตัวใหญ่ไหม มันสิกินบ่ล่ะฮะ
กินแล้ว
พุ่นน่ะ ตัวใหญ่เติบหนึ่งพุ่น
นี่กินเจ้าว่ามันแล้ว
ว้าย
โอ้ย งามหนังกระติกมันยิงเอาเนาะ
ตบเลย ยิงได้อยู่บ่
ยิงได้เหรอเนาะ
โอ้ย นี่ตัวใหญ่ โอ้ พุ่น โอ้ย นี่
หมอนั่นบ่มาเนาะ หมอนั่นก็มายิงเอาตัวน้อยๆ จังซี่ล่ะ
บ่
นี่ ตัวนี้
โอ้ย ตัวนี้มันก็บ่น้อยเด้นี่ ตัวนี้
โอ้ย ตุบเลยนี่
นี่ นี่ตัวนี้เนาะ บ่น้อยเด้ ใหญ่ ใหญ่เติบเด้ตัวนี้
ใหญ่แล้วเนาะ จนมีลูกกันแล้ว
โอ้ย มันก็มีลูกทั้งนั้นล่ะ มันใหญ่เนาะ โอ้ย มีผัวมีเมียก็มีลูกอะเนาะ
เบิ่งแล้วเป็นกลุ่มเลย
เออ สิแม่นลูกมันหลานน่ะ เป็นกลุ่มน้อยๆ อะนะ โอ้ย พุ่น โอ้ มาเบิ่งเอาบัดนี้ นี่ โอ้ หลายแล้ว มาเป็นกลุ่มเลยไหม พุ่น ปลาทะเล
แปลกเลยว่ามือ เพราะเขาติดตามเป็นมัน แค่บินชีวิตแล้วนะ
ปลาทูเด้น่ะ แม่นบ่ แม่นปลาทูบ่น่ะ
เฮ้ย
พุ่นน่ะ พุ่นไหม
ปลาไฟตัวนั้น
นั่นไหม ปลาหยัง
ปลาไฟ
โอ้ย พุ่น ไปทางพุ่นแล้วบัดนี้ ปลาไหลพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นปลา มันมาขึ้นฝั่ง น้ำกำลังขึ้น น้ำกำลังขึ้น น้ำขึ้นปลาก็ขึ้น เดี๋ยวไปเบิ่ง เลาะเบิ่งอีกฝั่งนี้ โอ้ หลาย ปลาหลายเติบอยู่ เอาเบ็ดมากันนะ ป๊าด พุ่นน่ะ มาเป็นกลุ่มอีกแล้วพุ่นน่ะ ทั้งพี้ไหม โอ้ มีแหด้วยเนาะ แหน้อยไหม หว่านทีเดียวสิบ่หัวอาญะพอนี่ บ่น้อย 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 หลาย ปลามาเป็นกลุ่ม เบิ่งใกล้ๆ แห่งคัก คัก เป็นกลุ่มเลย เป็นกลุ่มเลย มาเป็นกลุ่มเลย ปลาเนี่ย ปลาตรงนั้นเลยนี่ มันอยู่ข้าง ตัวใหญ่เติบเด้อพี่น้อง ตัวใหญ่เด้นี่ เอา คลิปนี้ดูเบิ่งปลากันเนาะ เอาแค่นี้แหละครับมื้อนี้